คุณอาจจะกินสิ่งนี้อยู่ทุกๆวัน แต่รู้หรือไม่ครับ บางอย่างที่คุณกินอาจจะเร่งการเกิดมะเร็งลำไส้ก็ได้นะ วันนี้ผมมาเล่าให้ฟังครับ 5 อาหารที่คนไทยเนี่ยกินประจำแต่ว่ามันเพิ่มความเสี่ยงการเกิดมะเร็งลำไส้ได้ อย่างแรกเลยนะครับ พวกเนื้อแปรรูปครับ ไม่ว่าจะเป็นแฮมไส้กรอกเบคอนอะไรก็ตาม สิ่งเหล่านี้ถูกจัดว่าเป็นกลุ่มที่มีความเสี่ยงสูง มีความเสี่ยงในการเกิดมะเร็งได้ ควรหลีกเลี่ยงครับ อย่างที่ 2 คืออาหารปิ้งย่างยิ่งไหม้เกรียมๆเนี่ยตัวดีเลยครับเอาจริงๆแค่พูดมากลิ่นหอมก็โชยมาแล้วนะครับ เวลาที่เราทำการปิ้งย่างเนี่ยมันมีสารตัวหนึ่งครับชื่อว่า PAH ที่มันเกาะอยู่ตามผิวเนื้อที่เราปิ้งนะครับ ตัวนี้ตัวดีเลยสารก่อมะเร็งครับ ถัดมาเนื้อแดงกินเยอะเกินไปก็ไม่ดีครับ ในเนื้อแดงมันจะมีสารอยู่ตัวหนึ่งเรียกว่าฮีมอยู่ในเนื้อสัตว์ครับ ซึ่งตัวนี้กินเข้าไปมันมีโอกาสเป็นสารก่อมะเร็งในลำไส้ได้ อย่างที่ 4 ก็คือไขมันสัตว์แล้วก็ของทอดที่ทอดซ้ำๆ ทั้งเนื้อติดมันไขมันอิ่มตัวพวกนี้ตัวดีเลยนะครับ และสุดท้ายก็คือแอลกอฮอล์ครับ ปกติเวลาที่เรากินแอลกอฮอล์เข้าไปแล้วนะครับ ร่างกายจะเปลี่ยนแอลกอฮอล์เป็นสารอีกตัวหนึ่งครับ มันชื่อว่าอะซิตัลดีไฮด์ซึ่งตัวนี้ก็เป็นความเสี่ยงที่ให้เกิดมะเร็งได้เหมือนกัน ยิ่งกินเยอะยิ่งเสี่ยงเยอะครับ ดังนั้นถ้ารู้อย่างนี้แล้วนะครับ ตัวไหนเลี่ยงได้เลี่ยงครับ แต่ถ้าสุดท้ายเลี่ยงไม่ได้จริงๆก็กินน้อยที่สุดเท่าที่จำเป็น เพราะสุขภาพลำไส้เป็นรากฐานที่ดีของชีวิตที่ดีนะครับ